สวัสดีครับคุณผู้ดูทุกท่านวันนี้วันหยุดสุดสัปดาห์นะฮะเราชาวคณะพรานทะเลชายฝั่งแห่งประเทศไทยเนี่ยก็มาหาที่ตกปลากันฮะวันนี้เราจะแข่งกันเสียตะกั่วกันนะ <laughs> ที่ชายฝั่งท่าเรือเฟอร์รี่เก่าอำเภอแหลมงอบนะครับวันนี้เราไม่ได้เน้นเรื่องการแข่งขันการตกปลาเรามาแข่งขันการรักษาตะกั่วใครรักษาตะกั่วได้นานที่สุดคนนั้นชนะไปเลยครับ
วันนี้เรามาสัมภาษณ์กับ พานอุ้ยเขิน อุ้ยเขินพามาตกท่าเรือไหนฮะบอกหน่อย
ท่าใกล้ใกล้ท่าเรือเฟอร์รี่ครับ
ท่าเรือเฟอร์รี่ที่ข้ามไปเกาะช้างใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแต่เรืออยู่ทางนู้น
โอ้โน่โน่โน่โอ้เรือกำลังมาเลยน่ะเรือกำลังมาข้ามมาจากเกาะช้างครับ หมายเดิมเหมือนที่เราเคยมา
เดิมครับที่เคยมาครั้งที่แล้ว
ใหญ่ใหญ่นะครับ แต่ในกล้องอาจจะมองเล็กนะครับเพราะกล้องมันนี่เกือบเท่าฝ่ามือผมเลยนะครับเนี่ย
อะไรเนี่ย ปลาอะไรปลาอะไรอ่ะ
นี่เก๋า เขาเรียกเก๋าอะไรไม่รู้ครับนึกชื่อไม่ออกครับ
เก๋าแต่เก๋าแน่แหละ
ครับ
นี่นี่เก๋าแน่แหละ โอ้ยแล้วแม่มันอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยว จะปล่อยอันนี้ปล่อยไม่ได้นะครับเพราะเบ็ดทิ่มตาแล้วเดี๋ยว เราจะเป็นการทรมานสัตว์นะครับ
มันอดนมยังเนี่ย
แล้วพี่มันกินกุ้ง
มียิ่งกว่าตัวเมื่อกี้อีกอะไรเนี่ย
ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ครับ
โอ้ตาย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 ย้อนไหนย้อนไหนเอาอย่างนี้มุมนี้มุมนี้
กล้องกล้องมองอาจจะดูเล็กไปแต่จริงๆมันใหญ่มากนะ
เฮ้ยคนเมื่อกี้เขาก็พูดอย่างนี้ ดูดูชัดๆด้วยนี่เป็นลูกปลาอะไร นี่ก็เก๋าเหมือนกัน
เก๋าครับ
เก๋างานเก๋ากัน
ใช่ครับผม
นะฮะ
โอ้
นี่นี่คณะเราไม่คิดจะเอาปลาใหญ่กันบ้างเลยเหรอ เยอะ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 อุ้ยเขินนะ
พี่มีกิฟต์ติดปลาออกก็ หากิฟต์ติดปลาเลย
เฮ้ยนี่เริ่มใหญ่ขึ้นเริ่มใหญ่ขึ้น ยกขึ้นสูงหน่อย อ๋อเทียบฝ่ามือหน่อยแล้วค่ะ เทียบฝ่ามือหน่อย เริ่มมาฮะเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเฮ้ยมามามาเฮ้ยมาเว้ย เฮ้ยขอดูชัดๆหน่อยฮะ มาครับลายดอกครับเก๋า
ครับผม
ว้ามาเหมือนกันเว้ยมาเหมือนกันเว้ย เฮ้ยมาเหมือนกันเว้ยไหนดูดิดูอันนี้อันนี้ละอันนี้โอ้โหตัวแรกเก๋า
เก๋า
เก๋าเก๋าลายลายอะไรไม่รู้สีฟ้าเนี่ยเรียกไม่ถูก
ปลาเก๋าหลัง
เก๋าหลังไม่ได้คัน
เอาเลย
อะไรไม่รู้นี่เทียบเทียบกับฝ่ามือนี่
นี่ตัวใหญ่สุดเลยไหม
ใหญ่วันนี้วันนี้ใหญ่สุดเพราะได้ตัวแรก
อ๋อ
คนอื่นก็ได้เก่ากันเราได้อะไรไม่รู้เนี่ย นี่น่าจะเป็นลูกปลาวาฬนะ พันพันมอสได้ นี่นี่นี่ โอ้แล้วใหญ่เออสกล้องซูมมา
แม่มีหน้ามีตาหน่อยแม่
จะเอาอะไรกันมาปลาชายหาดนะ
เออชายฝั่ง
เออชายฝั่งชายฝั่งนี่ก็โอเคนะเนี่ย เออ
สวยครับ
ได้อย่างเงี้ยทั้งสิบตัวเนี่ยทอดเต็มจานแล้วครับ พันมอสแม่งเก่งมากเลยนะ มันคนเดียวเลยอ่ะยอด เดี๋ยวเราพาไปตกกันอีกรอบฮะหลังจากที่เราแห้วหลายรอบทำบุญตะโกหลายรอบครับ ต้องเอาชนะพันมอสให้ได้ครับ โลกว่า โลกว่า โลกว่าครับโลกว่าข้างปาน
ข้างปานข้างปาน
ข้างปานมาฮะนี่โลกว่าโลกว่านี่ เอ้ โอ้สุดยอดไปปลดปลา ยากมากฮะการตกปลาทะเลเนี่ย แต่จริงๆอ่ะมันกินง่ายเพราะว่าตัวเล็กตัวน้อยเอาหมดไม่เหมือนปลาจืดปลาจืดอ่ะมันใช้เวลารอนาน รอนานก็จริงมีการอ่อยแต่ปลาทะเลเนี่ย เวียงเวียงไปมันก็ได้แล้วปลาปลาปลาปากฉีกเลย
วัดอย่างนี้
โอ้โธ
เออเขาได้จริงนะเนี่ย
ใช่เป็นปลาตะเพียน ยอด
เก่าหรืออะไรอ่ะวะเนี่ย ปลาอะไรไปตามมันโตยังอ่ะ
ใครใครใครรู้จักครับคอมเมนต์มาแต่ไม่ใช่ปลาเป้าแน่นอนกินได้ฮะ เออปลาอะไรวะ ใครใครรู้ใครรู้นี่คอมเมนต์มาหน่อย แต่แต่ไม่รู้เดี๋ยวหลังจากวันนี้คงจะกินกันนะครับ ถ้ากินแล้วแบบถ้ามันมีพิษก็คงเข้าโรงพยาบาลกันเป็นแถบฮะ ใครใครบอกว่าพานทะเลชายฝั่งแห่งประเทศไทยเนี่ยตกปลาได้ประมาณสองนิ้วสามนิ้วอ่ะ มันก็จริงแหละแต่ว่าได้ทีทีเออได้ทีที ไม่เหมือนปลาน้ำจืดที่เขาตกได้กันโอ้โหเมื่อนั้นมันใหญ่จริงอย่างที่ไปเคสชลบุรีอ่ะ อันนั้นใหญ่ ไซส์โลของเรานี่ไซส์ถึงขีดได้วะ
สรุปเลยวันนี้เสียตะกั่วไปกันกี่ลูกครับ
ไม่ต่ำกว่าสิบ
พานมอสว่าไงกี่ลูก
ที่ที่เดิมด้วย
เอ่อประมาณสามลูกครับ
โอ้ยพานตองเอาพานออยเท่าไหร่
สองลูกครับ
พานตองเราไปสี่หกลูกนะครับพานตองคนเดียวครับ
ของผมของผมเหลือครบครับลูกเดียวยังไม่ขาด
ก็
ตอนได้วันนี้ใครนิวเกมดีกว่า
เจ็บพานมอสเนี่ย
พันมอสอ่ะ
ก้าวเท้าขวาออกจากบ้านนะครับโอ้โห
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องจองตัวพานมอสไปท้าชิงกับเพื่อนผมที่อ่างเก็บน้ำ
แต่ แต่
ใช่ใช่ต้องส่งพี่
ชลบุรีด้วยนะ
แต่
แบงค์ลงไป
เขาก็ท้าชิงมากันแต่ว่าบอก ในกลุ่มเราอะกลุ่มพานอะใครฮอตสุด
อ่า
ผมก็เลยบอกมาแล้วมีอุ้ยเขยกับพานมอสเนี่ย
อ่า
มีอะไรฝากฝากของทีมทีมพานของเราในหน่วยชลบุรีบ้างไหมทางตลาดเราเนี่ย
มีครับ
มีอะไรครับ
ผมกินเหล้าเก่งนะครับ
ที่นั่นร้านค้าเขาเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะเออไม่เหมือนบ้านเราสองทุ่มปิดแล้วอ่ะ
วันนี้เรามาตกช่วงชั่วโมงสั้นๆสามชั่วโมงเหมือนกันเพราะว่าเราเราจะไม่โกงกันกับเด็กชลบุรีนะฮะเพราะว่าวันนี้เราอาจจะไซส์นิดนึงแต่ว่าเราไม่เน้นเน้นน้ำหนักเราเน้น
ใช่ครับ เน้นความปริมาณ
เออเน้นปริมาณ
เออ ชลบุรีอ่อยเหยื่อไปแล้ว
อ่
อ่า
ทำหมายไปแล้วแล้ว
า
อ่า
หมายธรรมชาติ
ฝากถึงพันต่อเลยฮะพันต่ออย่าลืมนะครับเดี๋ยวทางทีมพรานทะเลชายฝั่งแห่งประเทศไทยทีมจังหวัดตราดเนี่ยจะมาเยือนครับในเดือนหน้าติดตามชมได้เลยฮะ
บ๊ายบาย